วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เด้อให้ไล่เด้อจันทร์อังคาร
จันทร์อังคาร
พุธ
พุธ
พฤหัส
พฤหัส
ศุกร์
ศุกร์
เสาร์
เสาร์
อาทิตย์
อาทิตย์
มี 7 มื้อเด้อ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน แวะเข้ามาหาน้องสายไหมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เป็นอีก ถือว่าหลายรอบแล้วพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงมา นี่ก็คือมาจาก FC พี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องเฮา เพิ่นก็อยากเห็นน้องสายไหมอีกเนาะ โดยเพิ่นก็บ่ได้เห็นนานแล้วเนาะ FC ในช่องของบ่าวเชียงพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทั่วไป โดยจังใดก็บ่าวเชียงก็เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อเพิ่นสิอยู่หรือบ่พี่น้องเนาะ มื้อนี้จังไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็ซื้อข้าวผัดพี่น้องเอ้ย ข้าวผัด แล้วก็เป็นพวกผัดหมี่ แล้วก็หมากไม้หมากตอกพี่น้องเอ้ยเนาะ มาให้ลาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นก็นี่แหละยังอยู่กับเอื้อยน้ำผึ้งอยู่เนาะ ดูไปเบิ่งนำกันเนาะ เอ้า กินหยังอะนะ หืม แม่นบ่ คือใส่อันนั่นแท้ โอ้ย โดย โดย ล่ะ สบายดีก่อน
สบายดี
นะ คนเก่ง โอ้ย นั่งลงเด้อ
นั่งลง
นั่งลงก่อนเร็ว เอ้า มันหยังหน้าตาคือเป็นหยังอะ ฮะ
แต่งหน้า
โอ้ แต่งหน้า
นางผึ้งแต่งหน้าอยู่
เอ้ย มันหยังคือแต่งคือนั่นแท้ เอื้อยบ่แต่งให้นะ
แต่งให้
อ่ะ เสียงเอาระเบิดใส่ก่อน
เฮ้ ระเบิด
ระวังเด้อ ระเบิดเด้อ เว้าดังๆ เด้อ กันเว้าบ่ให้อันนั้นมันสิระเบิดได้ เว้าดังๆ
ระเบิด
<laughs> เหนื่อย กินหยังอันนี้ ไผซื้อมาให้อันนี้นะ
โอ้ย เฮา โอ้ เฮา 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 กลัวลีผึ้ง
หืม มันหยังอะนะ
เฮา
เฮา เอ้า ไอ้ผึ้งมีเห่าบ่
มี
ใช้เห่าอะ
นี่ นี่ นี่
โอ้ย เป็นตาย้านแท้
ผึ้ง ผึ้งนี่
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าหยอกกัน อย่าหยอกกัน กินดีๆ เด้อ กินงามๆ ใช้พ่อเจ้าไปใช้มื้อนี้
ไปเฮ็ด ไปหาหน่อไม้
ฮะ
ไปหาหน่อไม้
พ่อเสือไปหาหน่อไม้บ่
โดย
ไปแต่เช้าพุ้นบ่พ่อเจ้าน่ะ
แล้วก็ไปเมื่อกี้
บ่ ไปที่นี่
โอ้ย
มันยังอันนี้มัน สิบ่แสบตาบ่นะเครื่องสำอางนะ
บ่วงเราแหละ
ฮะ มันบ่ได้เด้น้องนี่ หน้ายังอ่อนอยู่พากันแต่งเด้อ แต่งได้บ่ได้แล้วจังน้อยตาโปแล้วฮะตาสิบอดมันเป็นเครื่องสำอาง
อีเพิ่งเลยเป็นคนแต่ง
บ่ได้ได้จังซี่นะ เฮ็ดไปนั่นน่ะโว้ยตาบอดน่ะพอแห้งแท้ เอ้ยเนาะ ใช้กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้นะ
นั่ง
เอ้ายังบ่ได้กินข้าวอยู่
เลย เดิน
กินบ่หมังไหม
กิน
ฮะ
กิน
เจ้าเคยกินอยู่บ่หมังเงาะ
เคยกิน
เคยกินอยู่บ่ เดี๋ยวน้องเสียงสิเอาหมังเงาะมาให้เด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมายามใดพ่อเพิ่นก็บ่ทันเนาะเพิ่นดีแต่เพิ่งไปบ่เนาะ เขาห้องขนมหยังอันนี้นะ ฮะ
บ่ฮู้
เอ้า
ขนมเผือก ขนมปลานี่ขนมปลา
แม่นบ่
ขนมปลา
บัดนี้ โรงเรียนเลิกแล้วบ่
เลิกละ
ปิดแล้วบ่
ปิดแต่เด้
ปิดเทอมแล้ว
เลย
เลย
นี่คือเกือบเป็นไหม ที่เกือบอีต่อย
เกิบอีแตะ
เกือบอีแตะ
เกิบอีแตะบ่เชียงใส่เกิบอีแตะ
เกือบอะ เกือบไง เกือบอีแตะ
เกิบใหญ่เกิบอีแตะ
นะ
เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้นะล่ะ
ดังถวย
ล้างถ้วย ขึ้นไปล้างให้บ่เชียงเบิ่งแหน่เป็นได้บ่
ตั้งก็เป็น
ฮะ
ตั้งมาเป็น
เอาคือว่าล้างถ้วยซะ
หายังเวลาไงกี่เตือ
ว่าขี้ตัว เอา
กิน
ว่าคือตัวเป็นเนาะบาดนี้
ใครจะกินมาก่อนกันกูดี
มันคือแต่ก่อนแล้วบาดนี้ ตัวไปแล้วบาดนี้
ข้าวแล้วเว้ย เดีจะข้าว นะ
ล้างถ้วยล้างชามก็บ่เฮ็ดแล้วบาดนี้เนาะ
ข้าว ข้าว ได้บักหนุ่ยเก่งก่อน ทำได้กันหูฮ่า
นะเพิ่นไปเอาหมักเงาะมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไม่สิก็บ่มีหยังหลายมาแวะมาดินน้ำนอกใส่ใหม่ มาแล้วก็ มันก็อยู่กับเอ้ยพึ่งเนาะ ไปเจ้าสิเอาบ่
เอา
ใช้เบิ่งหาเบิ่งตาก่อน จังหน่อยตาบอดเด้อนี่ อย่าไปทาคักเด้อ จังหน่อยตาบอดตาบวมเลยโอ้ยแล้วแล้วไปทาเครื่องสำอางพี่น้องเอ้ย ให้ใหญ่ก่อนเด้อจังทาเด้อหน้าตาน่ะเด้อ เอาไปนั่งผู้ไป นั่งต้นไม้จ้ะผู้
อันนี้เด้ อันนี้เด้
ไปนั่งเตียงพุ่นก็ได้
อันนี้เด้
นี่เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้เจ้าดอกอันนี้กะ ของเพิ่นก็สิเอามาให้เจ้า ให้เจ้านั่งเรียนหนังสือ
นั่งที่
แท้นั่งเตียงไปแล้วอ่ะ ใช่ เอ้ยเนาะ หามันสิฮักแล้วฮะ มันเงาะนี่
กิน
มันเงาะกับข้าวผัด แล้วก็ อีหยังอีกพี่น้องเอ้ยไปเสียงซื้อมาให้เพิ่นแล้วก็ผัดหมี่เนาะ ผัดหมี่เคยกินอยู่บ่
ก็กิน
เคยกินอยู่เนาะ หิวเลยบ่ตอนนี้นะ
หิว
ฮะ
หิว
แต่เช้ามานี่กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแหละ
กินข้าวอยู่แต่ว่าหิว
โดย
กินขนมนี่บ่อยู่ท้องนะนี่กินข้าวเด้อจะได้ใหญ่ไวๆ เอาเลยนี่เอา เอาบ่เสียงเอาเฮ็ดจังไดก่อน
ขอบใจเด้อ
เอาไปอัน เอ้ยเนาะ ขึ้นไปล้างมือก่อนไป เพราะว่าใช้มือเจ้าหน่อยเบิ่งฮะ โอ้ยมือดำแท้นี่ขึ้นไปล้างมือก่อนลูกไป ไปกับเอ้ยพึ่งขึ้นไปล้างมือก่อนเด้อ เดี๋ยวบ่เสียงแกะให้เอ้ยพึ่งมันมาล้างมือก่อนเด้อไป ขึ้นไปล้างมือก่อนมันสะอาดก่อน
ฮะ
อ้าวใส่
อ้าวบักโม
<laughs>
บักโม
หาลงมาบัดนี้เช็ดมือแห้งๆเด้อ
ใช้คืน อ้าวบักโม
เอาอย่าไปปีนอย่าไปปีนมันสิหัก
อ้าวกระสาม
ลงมาเร็ว
กระสามบ่ บ่กระสามบ่
กระซาม
กระสาม
เอามาแกะกินนี่เด้อบัดนี้ล้างมือเลย
กระสามบักโม กระสามบักโม
ขึ้นนั่งเทิงพี่ก็ได้นี่เตียงหักบ่นี่
ฮะ
แขวกัดเลยบัดนี้
ซ้ำ
ใช่
ฮะ
ใช้หันหน้ามาพี่เลยเป็นนี้ได้แกะได้บ่ เจ้าแขวแกะบ่นะ
เออ
<laughs> ให้ลองเบิ่งอยู่ฮะอันบอกบ่เสียงนี่เด้อรสชาติเป็นจังใด
เลย
ชิมเบิ่ง
ครับ
แซ่บบ่ใช้แขวเจ้านะเห็นได้บ่ แขวดีอยู่ <laughs> เอาเอ้ยพึ่งมานี่เนาะ ใช้ชิมหน่อยบ่เจ้า <laughs> มาก็อยู่นำกันตลอดพี่น้องเลย หากิน เนาะกะเบะกะมากะซื้อ หมักไม้หมักตอกไม้เพิ่นพี่น้องเลยก็บ่ได้มีหยังมากมายดอกพี่น้องเลย ว่าส่วนหลายกะ
หมักยัง
พ่อเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่
หมักยัง
ไผ อ้าวกินอิ่มแล้วบัดบ่ฮู้ชื่อบาดนี่
หมักตอด
หมักตอกแม่นบ่หมักตอก
หมักเงาะหมักเงาะ
<laughs>
หมักเงาะชุบ
ใช้เอามือแกะอายุบ่ต้องใช้แขวเด้อแกะได้บ่ อ้าวแขวกัดเลย <laughs> มันเงาะเด้ออันนี้เด้อ
เลย
อันนี้ผัดหมี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็
หนักใหญ่
ข้าวผัดเนาะ
คงกูหมักใหญ่
แต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ เอาไว้ให้เพิ่นอาจจะกินอีกรอบหลังพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นมาเงาะน่าจะ ถึกปากแห้งตอนนี้ ใช้ บ่เชียงมึงอยู่ ไว้ให้พ่อกินน้ำหน่อยเด้อ
โอเค
ให้พ่อเสือกินน้ำหน่อยเด้อ
<laughs> พอเชื่อใจ
คือมุมคือเมาแท้นี่อาบน้ำนะบ่นี่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ โอ้ยไปอาบน้ำเด้อ บ่เชียงเมื่อนี่พากันไปอาบน้ำเด้อ เด้อไอ้พึ่งเด้อ
โดย
พาน้องไปอาบน้ำเด้อ ยังใส่ในแขนเจ้าน่ะ
ล้าง
ฮะ
ล้างเก่ง
ยางเต้นคือยังคือใส่แขนแบบนั้นน่ะนะ
ไม่อยากดิ่งกับเปียลิ้น
อ๋อคือดำแท้
ล้างแกงหึงอ่ะ
ฮะ
ล้างแกงหึงอ่ะ
โอ้มันคือเหลื่อมแบบดำแท้ล่ะ เอาปลดออกได้บ่
ล้างเอง
มันสิลงท้องเจ้าได้ ดำ ระวังเด้อ เนาะ
กินมาเลย
แซ่บเนาะ
ไม่หนวด
อร่อยแซ่บ กินบ่จังมากแล้วนี่ ฮะ ไล่มายุบานนี่ลืมแล้วบานจังมากแล้ว
บึ่งในเนี่ยนะ
ฮะ อ้าวบานนี่กินเป็น
นี่
ข้าวกินเพิ่นจำบ่ได้เลยบาน
9 10 11 13 14
มั่วแล้ว
23 ใน 24 28 29 30 80 80
บ่เป็นหยังแก้รถ
50 80 50
ใครดอกแขวดีอยู่ หามานั่งนี่บัดนี้ อยู่เรียนได้จังมือแล้ว
หา
3 มื้อ
ลายมือเลย
หลายมื้อ
โดยซ้ำจนสิเป็น2 ถิกหรือ3 ถิก5 ถิกเนี่ย
ห่วย เกือบเดือนหนึงนะบ่ โอ้ยเนาะเดือนหนึงแล้วนี่
เฮาหาปี
ปีแล้ว ก็ไปเรื่อยๆเจ้านะ
ถ้าว่าจะจัว
<laughs> ตัวก็เป็นบานนี่เนาะ น้องข้าวผัด อ้าวตกซับบานนี่ เอาไว้นี่ก่อนเอาหมักไม้ก็ได้มันตกเด้อเด้อ มันถึกขี้ดินเด้บ่ต้องกินเด้ มันเปื้อนนะบ่ต้องกินเด้อหมากนี่เด้อ
เลย
มันถึก ขี้พุ่นขี้ดินเด้ ต้องกิน วันนี้ บ่เสียงอยากให้เจ้านับ1 ถึง 10ได้บ่
ได้ นับหยัง
นับ1 ถึง 10ซื่อๆนับเด้อ
1 10 1 10 8 10 21
บ่แม่นบอกน้องอยู่เพิ่นเคยนับอยู่บ่เนาะเพิ่น นับ1 ถึง 10เป็นอยู่บ่เป็นนักเรียนน่ะ
ทำ 1
2
2
3
3
4
4
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10
อัน น้องเพิ่นส่วนหลายเพิ่นบ่ได้นับบ่ ต้องเรียนนับเด้อบัดนี้เด้อ
ดูไป
5 ปีแล้วยังบ่นับยังบ่ทันเก่งอยู่ นับลองนับเบิ่งอีกอยู่ได้เป็นบ่ หื
เดี๋ยวเป็น9 10 11ของ
เนาะ นับเด้อบัดนี้เด้อเรียนเด้อนับตัวเลขเด้อนับ1 ถึง 10 1 2 3 4นี่นับมือนี่ก็ได้นี่1
ละ 2 1
นี่นับนิ้วมือนี่อ่ะ
1
2
2
3
3
4
4
5
5
แล้วก็ตัว6นี่
6
7
7
8
8
9
9
10
10
นี่มือเจ้ามีเบื้องนะหาเนาะนี่ หานิ้ว เบื้องนี้ก็หารวมกันเป็น10นี่เด้อ ฝึกไว้ นับ1 ถึง 10วันนี้ วันจันทร์เด้จันทร์ถึงวันอาทิตย์ เพิ่นฮู้อยู่บ่ <laughs> ฮู้อยู่บ่เจ้าฮู้อยู่บ่
ตั้งแต่กะแล้วว่ามื้อวันจันทร์กับว่ามื้อวันอาทิตย์
อ่านไอ้ เลย <laughs> อ่านอายบ่ไว้ดีอยู่เจเพิ่น <laughs> นั่ง นั่นได้สากินอยู่นี่ได้บ่หรือว่าจังได
กินกินอย่าเลยไรกิน
อายกินเด้อ อันนี้คือหยังนี่นะ
ลวกมี
ฮะ ลวกมี ผัดมีเด้อ
ผัดมี
อันอีกตัวหนึงได้สะ
ฮะ
อีกถุงหนึงเด้
นี่
บ่พุ่นถุงในพุ่นเลย
นี่ ข้าวผัด หมักเงาะ
นี่แหละกินเนื้อมื้อนี้เนาะท้องแตกกินเบิดมื้ออีเบิดมื้อมื้อนี้ <laughs> แห้งเนี่ยเป็นกัน เอา มาวันนี้แล้วบ่าวสิถามข้อสุดท้าย มารอบหน้าให้จำได้เด้อ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เด้อให้ไล่เด้อ
วันจันทร์
จันทร์พังว่าวพังบ่เชียงว่าว จันทร์อังคาร จันทร์อังคาร
จันทร์อังคาร
พุธ
พุธ
พฤหัส
พฤหัส
ศุกร์
ศุกร์
เสาร์
เสาร์
อาทิตย์
อาทิตย์
มี7มื้อเด้อ เดี๋ยววันนี้เจ้าไปโรงเรียนวันจันทร์
ดีวันจันทร์
วันจันทร์อังคาร
วันอังคาร
วันพุธ
วันพุธ
แล้วก็พฤหัส
วันพฤหัส
วันศุกร์
วันศุกร์
เจ้าเรียนนะวันเฉพาะหามื้อนี้เด้อจันทร์ถึงวันศุกร์เด้อ
แต่ว่า เห็ด
เลยเพิ่นก็อยากเล่นนำอีกพี่น้องเลย แบบนี้เนาะ หาดไปคนละอย่างเลยบาทนี่
เออได้เลย
นิ้วใหญ่กับนิ้วน้อยเนาะ
เอ้ย
โอ้ยโดย โอเคแล้วสะโอเคแล้ว
จับมือเซยเซย
มันคือหยังอันนี้นะ
จับมือเซยเซย
จับมือเฉยๆ
เห็นได้นี่แหละ
เดี๋ยวล่มเดี๋ยวล่มอ่ะ โอเคแล้วเนาะอ่ะ
ไป
เฮียนนำเด้อ
อีเพิ่งเกณฑ์บอส
ไปพึ่งบอกน้องหน่อยเด้อ
เลย
เพราะว่า บ่เชียงบ่มาบ่มีเวลาเนาะ
เลย
โดยก็บอกน้องนำหน่อยเด้อจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ให้น้องเพิ่น
จันทร์วันอาทิตย์
ไล่ เจ้าไล่เด้อจันทร์อังคาร
จันทร์อังคาร
พุธพฤหัส
พุธพฤหัส
ศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์
อาทิตย์
อาทิตย์
นี่นะเด้อไล่เด้อคือมื้อนี้มื้อหยังวันหยังมื้อนี้นะ
อาทิตย์
บ่แม่นมื้อนี้วันพุธ
วันพุธวันพฤหัสวันเสาร์วันอาทิตย์
มั่วแล้ว มื้อนี้วันพุธเด้อมื้อนี้เด้อ
เอ้ยอ่ะ
เอาเสียงกลับก่อนบาดนี้
มึง
อ้ายฮ้อนแท้นี่พี่น้องเอ้ย
คือน้องชายมา
อ้าบักหล่านี่เพิ่นเห็นช่างนี่
น้องชายมา
แขวเจ้าดีบ่ไปก่อนเด้อ
เลย ลูกให้อันนี้
ฝาก เดี๋ยว เราเสียงให้เจ้าอันฝากขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นแน่
ถ้าคุณผู้ใหญ่ใจะดีมาเสือเรือน้องหมอย
น้องไหม
น้องไหม
เพิ่นก็จักแนวใดพี่น้องเอ้ยบาดนี่บ่คือเก่าแล้วบาดนี่
อ้าวเป็น
พี่น้องเอ้ยก็เป็นเด็กน้อยกำลัง อยากเล่นอยากหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีไปอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย เด้อวันนี้กลับก่อนเด้อน้ำผึ้งเด้อ
จะอย่าได้
โดยสบายดี
อ้าวของกูเด้ อ้าว
มาคนขี้ดื้อนี่มานี่มาเอาไม้มาให้บ่เสียง
ไม่เอามา ฮะ
เอาไม้มาเอาระเบิดมา
คนที่ดีเอามัน
คนขี้ดื้อเอาไม้มา <laughs> อย่าลืมเด้อไปล้างหน้าเด้อนี่เบิ่งหาเบิ่งไม้ก่อน ตาแดงนี่ตะว่างเด้อตาบอดได้ขึ้นไปล้างหน้าเด้อเห็นบ่มันเป็นตุ่มผืดกันเลยนี่ เดี๋ยวตาบอดนั่นนี่มารอบหน้านี่พวกเอง
ไม่ใช่
เอามันจะแวนพอแล้ว
เนี่ยมึงดู
เอากระจกมาแวนใช้มีบ่แวนอยู่เทิงอ่ะ
บ่มี
ห่านเอาแวนมาเยี่ยมมึงเด้อ
กินได้
อย่าลืมล้างหน้าเด้อ
กินเนี่ยมันขี่
ไปก่อนบัดนี้เอาเก็บเด้อยันของเฮีย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มึนพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็มึนถือว่า อยากบอกยากเนาะมื้อนี้โอ้ยเพิ่นก็ อะไรเพิ่น มาเบิ่งอ้ายนี่ว่าจักเพิ่นมาได้ไสกินนี่ว่าสิถามเพิ่นอยู่
โอ้ยมันไปหาหน่อไม้
<laughs> โอ้ยโดยสบายดีอ้าย
เจ้าสบายดีโอ้ยมาแต่พุ่นแต่หน้าพุ่น
หาหน่อไม้บ่
แม่นแหละ
โอ้หน่อไม้บงบ่นี่นะ
แม่นแหละ
ฝนตกแต่พออยู่พอกินแล้วเนาะ
แม่น
พออยู่ได้กินอยู่
พอได้หาพอได้กินเลย
แม่น อันนี้ยังจะเฮ็ดบดบ่นี่
แม่นแหละ
โอ้เฮ็ดบดพี่น้อง
หาก็ออกเฮ็ดของเพิ่น
เอ้ย แข้งมะเขือก็มีเบิดเนาะ
เก็บมาแต่หน้าพุ่นแหละ
ไปหาแต่เช้าคนบ่นี่นะ
โอ้ยหากออกไปวางยานี่นะ เอาไปจอบเบิ่งน้ำหน้าแล้วก็เลยหามา
โดย นี่เด้อหน้าตาเพิ่นนะให้เพิ่นไปล้างหน่อยเด้อ
โอ้ งามแต่
เพราะว่าเฮาย่านอัน
เออนะ
เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ
แม่นน้ำมันจะเข้าตา
เด็กน้อยได้ มันเป็นเครื่องสำอางได้อ้ายย่านอันมันสิแพ้ตามันสิทำให้เป็นตุ่มเป็นอย่างเดียวสิตาอักเสบ
แม่น
บ่ต้องให้มันเพิ่นเล่นเด้อ บอกเขาล้างนะ
ไปล้างหน้าเด้อ เดี๋ยวไปหาแกเครื่องอาบน้ำน้ำ
เพราะว่ายังผิวอ่อนอยู่นะมันเดี๋ยวหนึ่งมานี่
ใส่หลายโพด
เราเคยเห็นแล้ว ตาเป็นสิบอด ไปล้างหน้าล้างตา ซื้อมาเงาะซื้ออันนี้มาฝากเพิ่นมื้อนี้
จะขอบใจ
<laughs> เร่ง พอเพิ่นก็บ่อยู่อีกมื้อนี้ก็เนาะ
โอ้ยไปหาหน่อไม้บ่ไปเพียงเอาเห็นออกไปหน้าพุ่นแหละ
โดย
ยามเพิ่นก็ย่างไปหาหน่อไม้
ว่าเนาะไปซุมื้อ
แม่นแหละเออเราบ่ไปก็บ่มีอะไรกินเด้ซั่น
ต้องหาอยู่หากินแต่ละมื้อเนาะ
แม่นแหละ เราไปพอได้ซื้อข้าวหั่นแหละเพิ่น
โดย
เจ้ามาช่วยข้าวหาซื้อพริกเล็กแป้งนัวเราก็ได้
แม่นนะ เนาะแกงตอนเที่ยงได้อ้ายนี่เนาะ
เออแม่นแหละแกงกินข้าวเพลนี่แหละ
โดย
อยากกินหลายมื้อเลยบ่ได้ไปนี่ก็ได้
<laughs> ก็ถือ ใครอยู่เนาะหลายๆเติบอยู่
พอได้กินนี่แหละ
โดย พอดีหาอยู่ได้กินอยู่หรอก
มันก็หลายคนแหละ
แม่น โดย ฮะป่านนี้ครับเดินทางก่อนป่านนี้
เจ้า
โดย
ไป
มื้อนี้ก็ครึมๆจะว่าสิตกอีกบ่จักอันนี้ <laughs> โอ้เนาะเต่าก็สองหน่วย เด้อพี่น้องเอ้ย เต่าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นคอดเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ ปึ้งนี่เนาะ ต้องเอาไปยางคมพี่น้องสันฝนตกมานี่ ลุ เพื่อสิได้เฮ็ดไม้อีกก็บ่แห้งเพื่อสิได้ เลย โอเคพี่น้องเนาะบาดนี้บ่เชียงกะสิขอตัวเดินทางก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ แวะเข้ามาก็ ซื้อหมากไม้หมากตอกมาให้น้องสายไหมพี่น้องเอ้ยนะก็เป็น ข้าวน้ำเนาะพี่น้องหลักคือของอยู่ของกินนี่นะพี่น้องเอ้ยเพื่อ น้องสมัยเพิ่นน่ะ พ่อบ่ค่อยอยู่พี่น้องเนาะแล้วก็ไปหาอยู่หากิน แต่ละมื้อแต่ละวันก็มามื้อนี้ก็บ่อยู่อีกเนาะ ก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่ เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องแล้วก็มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วสบายดีและสวัสดีกันเบ้อสุขูสู่คนเด้อพี่น้องสบายดี